เออ อาลาก็อยากได้คือกันเด้ครับ ถอยให้จักขั้นนะครับ มิ่งต้องเป็น10 ล้อนะมิ่งปั่นจักรยานบ่ได้หรอกค่ะ
อยากกิน
โอ้ยบ่ได้ไปทางใดดอก
เก็บมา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  เก็บมาพี่ เก็บมา
เอาเอาเอา สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะพูดหูความคักแน่แท้ผู้น่ะแลนมาหับพ่อเป๋าแลนมาหับพี่ดิว พี่น้ำขิงนะคะ อุ้ย เอาไปทำไมครับ เข้าบ้านทำไม ย่ำเดี๋ยวเจ้าสิเข้าบ้านนี่เฮ้ เฮ้ เข้าบ้านเข้าบ้านเร็ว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 
พี่มารับเลย
มันบ่มีแห้งฟัน
แลนมาหับเนาะค่ะเนาะ
หยิบแจ้งอ่ะ พี่แจ้งก่อน
เอา
พี่ก่อน
โอ้โห พี่ขิงกลัวพี่ขิงย่าน เอาไปทำไม เออเออเออ ไปพร้อมกันครับไปพร้อมกันครับ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เอาไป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 
เลี้ยวใช่เลี้ยวใช่เลี้ยวทั้งใช่
โอ้ยเนาะเออโอ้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 
บอกมิ่งเขาไปบ้าน
สงสัยบ่ท่านได้ใบขับขี่แน่เลยนี่
เอาตัวถูกไปข้างล่างเลยต้องขึ้นไป
เออ เอาไปเลยพี่ขิงไปก่อนเลยเดี๋ยวน้องตามครับ
ไปจีบเลย
เออเออ อาลาก็อยากได้คือกันเด้ครับถอยให้จักขั้นนะครับ มิ่งต้องเป็น10 ล้อนะมิ่งปั่นจักรยานบ่ได้หรอกค่ะ
อยากกินเดี๋ยวเอาจักรยานโชว์ให้
ฮะ มามามา
ไปแมวมาดูหน่อยให้ยังไป
จังใด
ไม่อยากเล่นกับน้อง
กะยางมาวะเออ
อยากเล่นกับน้องครับอยากเล่น
โอ้
ไปไป ไปละ
เอ้ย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 เออเออ
ไปนั่ง เบา เฮ้ย ไปเลยเด้อ
ไปไป อย่าไปกวนเพิ่นเด้อไปเลยเอิ้นไปหาแม่ผุนไปเร็ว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  มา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  มาเร็วมาเร็ว ยืนเซยตุ๋ยอยู่บ่นี่
รู้แล้วเขากล่องเขาเนาะเขาทำเขา
จะไปซอยล่องกล้วยล่ะครับ ให้ซอยป่ะเนี่ย ให้ลาซอยป่ะครับ มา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 ไปหาแม่ปะปะ
มาเลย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  บ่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 
โอ้ยหนอ บ่ไปใส่เลยบัดทีนี่ <laughs> เอาอีกแล้ว เฮ้ย
เอาพี่ทิ้งเนี่ย
รองเท้าพี่ขิงอ่ะน่ะ
เอามาเก็บมาเก็บมา
เอ้ย
เก็บมาเออมามาเออเก่ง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  ผมนี่ไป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 
เสียขางนึงกับบ่ได้ใส่เด้ ย่ำให้กินบ่กินได้ มักไปอันเก็บกินในต้นดึงกินในต้นเพิ่นเนาะ
เกิดขึ้นเนาะ
ช้างน้อยอะไรนี่
เอาเนาะ
เอาสะบ้าเอาสะบ้าหึ
รอกิน
บ่เอาย่ำสิกินบ่ได้บอกยากดอกแม่นบ่มิ่ง
นั่นเหยียบของคุณตาพังพังแมวแมวแมว ทำทำทำ นั่นนั่นนั่น
ไปแล้วเด้อตาพุ่น
ตรงนี้เรียกคุณตาด้วยนั่นนั่น
แล่นลิบไปทางพุ่นเลยเด้อพุ่น
นั่นนั่น
ตาเอ
ตาเอ๋ โอเคตาลูกแมว ทำมาทำมาทำมา
ไป
ไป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 
โอ้ยสายป่วนเนาะ
อย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบไม่เอา
แล่นตะเลิดไปพุ่นอีกซะเนาะ นั่นนั่นนั่น
มาเลยมาเลยมา
อ่ะ แน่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  จะไปไหน ฮะ เอ้ย เออเออเออ
ไม่ใช่รถเรานะ ครั้งละ5,000นะ อุ้มครั้งหนึ่ง5,000นะครับลูกเพี้ย
แม่นติพ่ออีหลีบ่
หูได้ไหม หูได้ไหม หูได้ไหม
ว่าสิมาซอยเพิ่นลงกล้วย เข้าใจบ่ เฮ้ยเฮ้ย ผัวซะเนาะผัวซะเนาะ
มากวนผมเห็นอุ้ยอุ้ย ตา เดี๋ยวมิว
นั่นนั่น
เอ๊ะ
ไปด้วยครับ
กินเดี๋ยวกินน้ำมันเนี่ย
ไปไหนไปด้วยครับ
เดี๋ยวกินน้ำมัน คุณตาจะกินน้ำมัน มาพี่
<laughs> จักอีหยังเนาะ เอา
นี่เนาะ ว้า โอ้โหนี่ดิ
นั่นนั่นนั่น นั่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดื้อ ดื้อดื้อบ่ดื้อบ่
เอ้ย อู้
ดื้อ
อู้ดูแทงแทงแทง
ดื้อ หุยดื้อ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ดื้อ เนี่ย
เอาอีกแล้วไปอีกแล้ว ยังบ่แล้วอีกอยู่
เอาไปดิคุณตาบ่เอา
เออ
ถอย
โอ้ยบ่ได้ไปทางใดดอก
เก็บมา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  เก็บมาพี่ เก็บมา เก็บมา
เอาเอาเอาเฮ้ยไอ้ เฮ้ย คัดแขวมาโดนแล้วมึงวะ
โอ้ยบางทีนี่ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เออ
เว้ยเราเว้ย ไปแล้วตามไปอีกแล้ว
ไปอีกแล้วนะตา
มาเลยมาเลยมาเลย
คือดีดแถบบัดที่นี่เฮ้ย นั่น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 
ขาขาขาตีคุณตา
จักสิไปใส่เนาะ
ถอยถอย
ฮะ
ถอย
ถอยเลยถอยเลย มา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 
โอ้นี่ไง เบิ้ง อุ้ย มันตีนแต่ว่า มันตีนแท้
พุ่นน่ะพุ่นน่ะเพิ่น
โอ้นี่มานี่มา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 
ขัดใจเพิ่นเนาะ
เอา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 
ลาสิไปสวนน้ำตานะ สิไปซอยนี่แม่มันสิได้แล้วไว้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง
เออเออเออ มามามาถอยมาพอแล้วพอแล้ว เอาแล้ว
โอ้ พูดพูดพูดว่าให้ ไปเลยไป
มิ่งสายป่วนเนาะ ค่าเสียหายแก้ว
ค่าเสียหาย 5,500 คะแนนนะฮะ ซ่อนลงสิ
เอาอีกแล้วตาอีกแล้วตา
หัก
แน่
หักมาแล้ว ฮะ ฮะ ถอย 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 มาเอา
สุดยอดสุดยอด
ถอยมาถอยมาลูกถอยมาถอยมา
มาเลย อ้วนอวยอีหยังอยู่ตะหมอง อุ้ยเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ไปอุ้ย มันนี่แม่
เออเออ
แม่ อุ้ย
คักอีหลีว่ะฮะ
เต็มไปเลยดิกินดิ
เออ เอ้ยเออเอาอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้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 
ขาดขาด
ลบให้ท่านเด้อค่ะลบให้ท่าน นั่นนั่นนั่น ป๊อด
มาเข้าไปขาดขาด ขาดขาดได้เลย
เอ้ย ฮะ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  เออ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  เอาแล้วเอา นั่นน่ะ เถียงเถียงอีกเถียงอีกไปแล้ว <laughs> ไปแล้วไปแล้วเฮ้ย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 มันก็ยันเจ็บคือกันเนาะใส่ละ เม้ง ไปปาดก็ดีดคักดีดแน่แท้ ฮะ โอ้โห โอ้ข่อยเมื่อย โอ้ย เบิ้งเบิ้งเบิ้งนั่นนั่น
ไปเลย
โอ้เมื่อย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 
เออมานี่มาเออ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ <laughs> ฝากความน่ารักความป่วนความซ่าไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ